Gee stars Rae Lil Black นะครับรับสมัครช่างภาพถ่ายวิดีโอได้ยิ่งดีหนุ่มๆแห่สมัครเพียบกันเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนว่าคลิปนี้นะครับแอดมินจะขอหยิบยกเรื่องราวของ Rae Lil Black นะครับนักแสดงหนังผู้ใหญ่คนดังได้เดินทางมาไทยอีกครั้งนะครับโดยรอบนี้นั้นเธอมองหาเพื่อนร่วมงานนะครับพร้อมเปิดรับสมัครทางอีเมลโดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับเจ้าตัวโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่ากำลังมองหาช่างภาพที่มาถ่ายให้เธอนะครับแต่ไม่ใช่ถ่ายภาพยนตร์18 บวกนะและช่างภาพในกรุงเทพประเทศไทยได้ส่งข้อมูลแนะนำตัวเองนะครับและข้อมูลอื่นๆมาที่อีเมลของเธอนะครับและหากถ่ายวิดีโอได้ด้วยจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ โดยหลังเปิดรับสมัครได้ไม่กี่วันนะครับเจ้าตัวโพสต์ข้อความอีกครั้งว่าบางคนสมัครงานโดยไม่ติดตามอินสตาแกรมของฉันนั่นเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่งานนี้ต้องบอกว่าหนุ่มๆคนไหนส่งอีเมลไปสมัครก็อย่าลืมกดติดตามสาวสวยมากความสามารถคนนี้ในทุกช่องทางโซเชียลด้วยนะครับ และสำหรับ Rae Lil Black นะครับเกิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปี 1996 นะครับปัจจุบันเธอมีอายุ 27 ปีเธอเกิดและเติบโตที่โอซาก้านะครับแต่เธอตัดสินใจบินมาศึกษาวิชากฎหมายและการเมืองนะครับที่ประเทศเยอรมันจนกระทั่งชีวิตพลิกผันนะครับมีเพื่อนชาวเยอรมันได้ชักชวนเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่นะครับในปี 2017 นั่นเอง และนอกจากงานแสดงปัจจุบัน Rae Lil Black นะครับหันมาเอาดีด้านการเป็นสตรีมเมอร์โดยมีช่อง YouTube Rae Lil Black Official นะครับ เพื่อเอาไว้แบ่งปันคอนเทนต์ที่ปัจจุบันนะครับไม่เพียงแต่มีคอนเทนต์สตรีมเมอร์เกมเท่านั้นแต่จะมีทั้งคอนเทนต์ ASMR ที่เธอลงทุนกินอาหารโชว์ให้แฟนๆได้ผ่อนคลายกันมากเลยทีเดียว และแน่นอนว่าทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้เชื่อว่าหนุ่มไทยนะครับคงจะติดตามผลงานของเธอไปอีกนานแสนนานกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าหากใครนะครับอยากติดตามผลงานของเธอและไลฟ์สไตล์ของเธอให้ได้มากกว่านี้นะครับแน่นอนว่าแอดมินนั้นจะขึ้นช่องทางติดตามของเธอเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย